สวัสดีค่ะ การทำบุญนี่เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ แต่เคยไหมคะที่บางทีทำไปแล้ว กลับรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ หรือแบบผลลัพธ์มันไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันถึงแนวคิดจากการบรรยายธรรมบน YouTube ที่น่าสนใจมาก ชื่อว่าระวังทำบุญแบบนี้อาจกลายเป็นบาปโดยไม่รู้ตัว จากช่องธรรมะสติสมาธิค่ะ ซึ่งชวนให้เรามองเรื่องการทำบุญในมุมที่อาจจะต่างออกไปจากเดิมนะคะ
ครับ แหล่งข้อมูลนี้เขาชี้ประเด็นน่าคิดเลยครับว่า บางทีรูปแบบการทำบุญภายนอกเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเสมอไป แต่หัวใจหลักจริง ๆ มันอยู่ที่เจตนา หรือความตั้งใจของเรา แล้วก็สภาวะจิตณขณะที่ทำมากกว่า
อ๋อ เจตนากับสภาวะจิต
ใช่ครับ ถ้าจุดนี้มันไม่ชัดเจนหรือแบบมันคลาดเคลื่อนไปเนี่ย สิ่งที่เราคิดว่าเป็นบุญ ก็อาจจะกลายเป็นภาระให้ใจเราได้โดยไม่รู้ตัวเลยนะครับ เขาเปรียบเหมือนเราพยายามปีนเขา แต่ดันใช้แผนที่ผิดนะครับ ยิ่งเดินก็ยิ่งหลง ยิ่งห่างจากเป้าหมาย
โห น่าคิดมากเลยค่ะ วันถ้าหัวใจมันอยู่ที่เจตนากับสภาวะจิตจริง ๆ แล้ว การทำบุญแบบไหนบ้างคะที่แหล่งข้อมูลนี้มองว่าอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ ประเด็นแรกเลยที่แหล่งข้อมูลเขาชวนให้เราฉุกคิดคือ เรื่องการทำบุญเพื่อหวังจะตัดกรรม หรือแบบเอาชนะอดีตไปเลยนะคะ ฟังดูก็เหมือนจะดีนะคะ แต่มันมีมุมที่ต้องระวังยังไงบ้างคะ
ครับ แหล่งข้อมูลชี้ว่ามุมมองแบบนี้เนี่ยมันมักจะมาจากความกลัวมากกว่าความเข้าใจนะครับ เพราะว่ากรรมในคำสอนจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาไม่ได้มองเป็นศัตรูที่เราต้องไปกำจัดทิ้ง
อ๋อ ไม่ใช่ศัตรู
ครับ แต่เหมือนเป็นกระจกเงามากกว่าที่สะท้อนผลการกระทำของเราเอง เพราะฉะนั้นการทำบุญที่ถูกต้องจริง ๆ ก็เลยไม่ใช่การพยายามจะไปลบหรือหนีผลนั้นๆ
แต่เป็นการเรียนรู้
ใช่ครับ คือการเรียนรู้จากสิ่งที่มันสะท้อนกลับมา เพื่อจะพัฒนาสติ พัฒนาปัญญาแล้วก็เมตตาในใจเราเอง การที่เราแบบรีบร้อนทำบุญเยอะๆเพื่อจะล้างบาปเพราะว่าเรากลัวเนี่ย มันแสดงว่าจิตเรายังไม่เข้าใจยังวนเวียนอยู่กับความกังวลนั้นอยู่เลยครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ มองกรรมเป็นกระจกไม่ใช่ศัตรูนี่เปลี่ยนมุมมองไปเยอะเลยนะคะ แล้วถ้าไม่ใช่เรื่องกรรมเก่าล่ะคะ มีแรงจูงใจแบบไหนอีกที่แหล่งข้อมูลเขาเตือนไว้ ที่เห็นบ่อยๆเลยก็น่าจะเป็นการทำบุญเพื่อให้คนอื่นเห็น หรือที่เราเรียกว่าเอาหน้านะคะ
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้แหล่งข้อมูลเปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดมาก เขาบอกว่าเหมือนคนปลูกต้นไม้สวยๆ โชว์หน้าบ้านให้คนชม แต่รากมันตื้นไม่แข็งแรงจริง
อ๋อ
การทำบุญที่เน้นแต่ภาพลักษณ์ต้องการคำชม หรือการยอมรับจากสังคมมากๆเนี่ย มันไม่ได้ช่วยขัดเกลาอัตตาหรือตัวตนข้างในของเราให้มันเบาบางลงเลย บุญที่แท้จริงตามแนวทางนี้ เขาบอกว่าไม่ต้องการป้ายประกาศหรือคำยืนยันจากใครหรอกครับ
เพราะเป้าหมายคือข้างในใจเราเอง
ถูกต้องครับ คือความเปลี่ยนแปลงข้างในใจเรานั่นแหละสำคัญที่สุด
เข้าใจเลยค่ะ มันเป็นเรื่องที่ต้องซื่อสัตย์กับใจตัวเองจริง ๆ นะคะ แล้วอีกรูปแบบที่น่าสนใจคือการทำบุญเพื่อชดเชย ความรู้สึกผิด หลังจากที่เราอาจจะไปทำอะไรไม่ดีมา อันนี้ฟังดูเหมือนจะเป็นการแสดงความรับผิดชอบนะคะ แต่แหล่งข้อมูลเขามองต่างออกไปหรอคะ
ใช่ครับ คือการทำบุญเพื่อแค่กลบเกลื่อนความรู้สึกผิด โดยที่เราไม่ได้เผชิญหน้า หรือไม่ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นจริง ๆ นะครับ แหล่งข้อมูลมองว่ามันเหมือนการซุกปัญหาไว้ใต้พรม
สุกไว้ใต้พรม
ครับ คือมันไม่ได้แก้ไขที่ต้นเหตุจริง ๆ ไม่ได้ช่วยเยียวยาใจเราอย่างแท้จริง แต่กลับเป็นการสะสมเงาของความรู้สึกผิดนั้นเอาไว้ในใจเรา บุญที่ควรจะเป็นจริง ๆ คือการที่เรายอมรับความผิดพลาดนั้น แล้วก็ตั้งใจสร้างเหตุปัจจัยใหม่ที่ดีในปัจจุบัน
ไม่ใช่ทำเพื่อลบอดีต
ไม่ใช่แค่ทำเพื่อลบล้างอดีตแบบผิวเผินนะครับ
ฟังดูแล้วก็สมเหตุสมผลมากๆเลยค่ะ ทีนี้มาดูอีกรูปแบบที่แหล่งข้อมูลเตือนไว้ คือการทำบุญเพื่อขอพรหรือหวังผลตอบแทนทางโลกแบบชัดเจนมากๆเลย เช่น ขอให้รวย ขอให้ถูกหวยอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ การทำบุญที่ผูกติดกับเงื่อนไขว่า ฉันทำแล้วฉันต้องได้สิ่งนั้นสิ่งนี้กลับมาเนี่ย แหล่งข้อมูลชี้ว่ามันทำให้จิตใจเราไม่เคยสงบไม่เคยพอเลยนะครับ เราก็ยังเสี่ยงต่อความผิดหวัง หรืออาจจะถึงขั้นหมดศรัทธาไปเลยก็ได้ง่าย ๆ ถ้าสิ่งที่ขอมันไม่เกิดขึ้นจริง
จริงด้วยค่ะ
บุญที่แท้จริงในมุมมองนี้คือการให้ด้วยใจที่สละออก ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน คล้ายๆ กับธรรมชาติที่ให้โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ ส่วนการอธิษฐานที่ดีจริงๆเนี่ยควรจะเน้นไปที่การพัฒนาคุณธรรมภายในตัวเองมากกว่า
เช่น
เช่น ขอให้มีปัญญา มีสติ มีเมตตาเพิ่มขึ้น มากกว่าจะไปขอวัตถุหรือสถานะภายนอกครับ
ค่ะ ประเด็นสุดท้ายที่แหล่งข้อมูลนี้ยกมา ก็น่าจะตรงกับความรู้สึกของหลายๆ คนเลยนะคะ คือการทำบุญเพื่อล้างความกลัวต่างๆ นานา กลัวเจ็บป่วย กลัวความจน กลัวความตาย
ครับ การทำบุญที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวเป็นหลักเนี่ย แหล่งข้อมูลมองว่ามันเหมือนการไปตอกย้ำว่าความกลัวนั้นมันมีอิทธิพลเหนือจิตใจเราจริง
อ๋อ เหมือนไปยืนยันความกลัวนั้น
ๆ ใช่ครับ มันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ ซึ่งก็คือ อวิชชาหรือความไม่รู้ ความไม่เข้าใจในสัจธรรม ความจริงตามธรรมชาติ เช่น ความไม่แน่นอน ความเปลี่ยนแปลง การเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป บุญที่แท้จริงมันควรจะเกิดจากความเข้าใจและความมั่นคงภายในใจเรา ไม่ใช่ความหวาดหวั่นเหมือนคนกลัวมากๆ แล้วไปสร้างกำแพงสูงๆ ติดสัญญาณการขโมยเต็มไปหมด แต่ลึกๆในใจก็ยังไม่สงบจริงอยู่ดีนะครับ
ทั้งหมดที่คุยกันมานี่เหมือนจะวนกลับมาที่จุดเริ่มต้นเลยนะคะ สรุปแล้วแหล่งข้อมูลนี้กำลังจะบอกเราว่า รูปแบบการกระทำภายนอกอาจจะไม่ใช่ตัวชี้วัดบุญที่แท้จริงเสมอไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เจตนาที่บริสุทธิ์ แล้วก็สภาวะจิตของเราในขณะนั้นเอง
ถูกต้องเลยครับ แก่นแท้มันอยู่ตรงนั้นจริง ๆ บุญที่แท้จริงตามแนวทางนี้เนี่ยจะก่อให้เกิดความรู้สึกที่มันเบา สบาย ปลอดโปร่งปล่อยวาง แล้วก็มีความสงบเย็นในใจ ไม่ว่าผลมันจะปรากฏให้เห็นทันทีหรือเปล่า หรือจะมีใครรับรู้ด้วยหรือไม่ก็ตาม
อืม
มันต่างจากการทำบุญด้วยความอยาก ความกลัว ความรู้สึกผิด หรือเพื่อภาพลักษณ์ อันนั้นอาจจะดูดีภายนอก แต่ข้างในใจเราอาจจะยังหนักอึ้งอยู่ และมันก็ไม่ได้นำไปสู่ความเข้าใจหรือความหลุดพ้นที่แท้จริง เขาเปรียบเหมือนเรือลำใหญ่ที่สวยงามมาก แต่ถ้ามันแล่นผิดทิศทางไปก็ไม่มีวันถึงฝั่งที่ปรารถนาได้จริง ๆ ครับ
เป็นมุมมองที่ชวนให้เราหยุดแล้วหันกลับมาสำรวจใจตัวเองอย่างละเอียดมากๆเลยนะคะ
ครับ และข้อคิดทิ้งท้ายที่สำคัญจากแหล่งข้อมูลนี้ก็คือว่า ก่อนที่เราจะรีบเร่งออกไปทำบุญต่างๆนะครับ ลองใช้เวลาสักครู่ หยุดพิจารณาเจตนาที่แท้จริงในใจของเราอย่างซื่อสัตย์ดูก่อน บางทีบุญที่แท้จริงมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่การกระทำมากมายภายนอกเลยก็ได้ แต่อาจจะอยู่ที่ใจที่มันใสสะอาด ไม่หลอกตัวเอง ซึ่งอาจจะมีอยู่แล้วในตัวเราณขณะนี้ก็เป็นได้นะครับ